สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพายาวสิพาพี่พาน้องมายาวอยู่สวนป่าลุงจักนะครับ พ้อกันครับมื้อนี้ วันที่ สิบสาม เมษายนสุขสันต์วันสงกรานต์เด้อครับทุกๆคน ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ทุกๆคนนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ มื้อนี้ลุงจักสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้นะครับอยู่สวนป่าลุงจัก ปลูกกะฝากเทวดาเจ้าที่ดูแลนะครับ เบิ่งว่าสิเป็นจังไดหน้าแล้งแล้งคักอีหลีพี่น้อง ฝนกะบ่ตกเลยครับ มีแต่ลมมาแล้วก็หายหินเลยพี่น้อง นี่ครับหน้าแล้ง หน้าแล้งนี่สวนป่าเฮากะสิเห็นแต่ ต้นไม้นะครับต้นไม้ โลนๆเนื่องจากเพิ่นก็ผลัดใบนะครับ นี่มาเบิงประดูป่าพี่น้อง ประดูป่านี่ทนแล้งอีหลีนะครับนี่ เพิ่นก็ผลัดใบออก ผลัดใบออกแล้วก็เริ่มเริ่มสิแตกแล้วครับพี่น้องนี่ จังต้นนี้นี่ บ่เหลือใบเลยครับนี่ นี่ครับแต่ว่าบ่ตายเด้ครับนี่เพิ่นกำลังสิแตกยอด นะครับ นี่ครับโซนนี้โซนนี้ก็สิเป็นประดูป่าครับพี่น้อง แห้งแล้งอีหลีครับ เบิ่งหญ้าแม้แต่หญ้าก็ยังตายพี่น้องคุณ <laughs> แฟนเอิดเติดเลยนะครับ นี่จังต้นนี้ครับพี่น้องนี่ต้นนี้ใบเพิ่นก็เริ่มเริ่มเหี่ยวแล้วนี่ แต่ว่าเพิ่นก็ยังแทงยอดได้อยู่นะครับ นี่ต้นประดู่ป่า สวนป่าหม่องนี้ลุงจักก็ปลูกไว้ หลายชนิดหลายสายพันธุ์พี่น้อง แต่ว่า ไม้ที่ทนแล้งนะครับก็คือประดู่ป่ากับพะยุงพี่น้อง ประดู่ป่ากับพะยุงนี่ทนแล้งอีหลี กับไม้ตะเคียนเด้อครับไม้ตะเคียน เนื่องจากว่าหม่องนี้เป็นดินทรายพี่น้องเป็นดินทรายบ่อุ้มน้ำนะครับ แล้วก็เฮากับปลูกถิ่มไว้บ่มีระบบน้ำอีหยังนะครับ ฝากเจ้าที่เทวดาดูแลครับพี่น้อง พุ่นมองเหลียวเห็นเขียวๆอยู่พุ่นก็เป็นยางนานะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิง นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นไผ่ นี่แนวหัวนะครับแนวหัว ก็เป็นต้นไผ่ นี่ครับพี่น้องสิให้เบิงอันนึงนะครับ เนี่ยต้นไผ่เนี่ย นาแล้งนี่ถ้าเฮาหดน้ำพี่น้อง ถ้าเฮาหดน้ำนี่เพิ่นก็สามารถแทงยอดได้นะครับนี่ เพิ่นกำลังแทงยอดเลย นี่ครับ ต้นไผ่ ต้นไผ่นี่ก็รอดอยู่พี่น้อง เพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมานี่ฝนตกดีนะครับ นี่พี่น้อง กำลังแท่งนอเลยนะครับ มองนี้ก็เป็นที่ข้างเคียงเพิ่นนะครับนี่ ที่ข้างเคียงเพิ่นก็มีสระน้ำพี่น้อง เป็นสระเพิ่นนะครับ เฮาก็ เอาของเพิ่นมาใส่บ่ได้พี่น้อง เฮาก็ปลูกต้นไม้ฝากเทวดาดูแลอย่างเดียวนะครับ นี่ช่วงนี้ก็ สิเห็นว่าประดูป่านี่เพิ่นกำลังแตกยอดออกครับพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังแตกยอด นี่ครับส่วนทางพี่ทางพี่ก็เป็น เป็นพะยุงพี่น้องนี่ปลาพะยุงนะครับ นี่เฮาสิเห็นว่าพะยุงนี่เพิ่นเป็นพระเอกเลยครับอยู่ในสวนนี่ รอดพี่น้องรอดทุกต้นเลยครับ นี่ต้นพะยุง เพิ่นก็ผลัดใบไปแล้วแล้วก็แตกขึ้นไหมพี่น้อง นี่ก็เป็นป่าให้ร่มรื่นแล้วนะครับ ต้นพะยุงมองนี้ครับพี่น้อง ต้นพะยุงมองนี้นี่ เฮาก็ปลูกมาได้สามปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีปีหกสองนะครับ ปีนี้ก็ เดือนมิถุนายนนี่ก็สิครบสี่ปีพี่น้อง นี่เพิ่นก็ท่วม ท่วมหัวแล้วครับผลสูงยังคัก นี่ครับการปลูกบ่มีระบบน้ำ เฮาก็ต้องเบิ่ง ว่าไม้อิหยังนะครับที่สิเหมาะสมกับพื้นที่ของเฮานะครับพี่น้อง แต่มองนี้นี่พะยุงนี่เหมาะครับพะยุงกับประดูป่าครับพี่น้อง ต้นยางนาก็ยังพอมีให้เห็น นะครับไม้แดงไม้แดงก็รอดพี่น้อง ไม้แดงก็ทนแรงอีหลี นี่ครับ ลุงจักรสิพามาเบิง ต้นพระเจ้าห้าพระองค์พี่น้องนี่ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ปลูกวังเดือน กุมภานะครับเดือนกุมภาพี่น้อง กุมภามีนานะครับ นี่ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ พี่น้องจาก สวนเก้าคืนถิ่นนะครับเพิ่นเอามาให้ เขาก็ปลูกนาแรงเลยพี่น้อง แล้วก็อาศัยมาหดน้ำเอานะครับ หดน้ำมือเว้นมือนี่ เพิ่นก็ซุ่มดีครับ เพิ่นก็ซุ่มดีนี่ ปลูกต้นไม้นาแล้งนี่ถ้ามีระบบน้ำนี่รอดอยู่ครับพี่น้อง นี่ต้นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ นี่ครับโซนนี้ก็สิเป็น ต้นประดู่ป่าต้นพะยูงสลับกันไป เป็นอย่างจังส่วนหลายมีแต่พะยูงกับประดู่ป่าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นทนแรง เพิ่นทนแรงแล้วก็เพิ่นก็รอดมาได้นะครับ นี่กำลังแตกยอด ส่วนยางนาพี่น้องนี่มาเบิ่งยางนานะครับ ต้นใดรอดแล้วนี่เพิ่นก็สิชัดขึ้นเลยเด้พี่น้องนี่ ต้นยางนานี่ครับงามยังครับ ตอนนี้ก็ท่วมหัวลุงจักแล้วนะครับนี่ พุ่นครับแตกใบใหญ่อีหลี ใบใหญ่ต้นก็เริ่มใหญ่แล้วครับพี่น้องแบบนี้รอดแท้นะครับ นี่ต้นยางนา เห็นบ่พี่น้อง ถ้าเพิ่นรอดมาได้เราเพิ่นก็สิสิขึ้นเลยครับสิซัดขึ้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของยางนา ถ้าเฮาดูแลเพิ่นนะครับให้ให้ดีๆนะครับแล้วก็เพิ่นรอดมาได้ เพิ่นก็สิ เจริญเติบโตได้ดีคือกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สิมักน้ำจักน้อยนะครับ นี่ส่วนต้นนี้นะครับเฮาก็ปลูกไม้พี่น้องนี่เป็นต้นปลูกไม้ เฮาก็เอาน้ำมาหดเอานะครับ ลางเทื่อก็จำเป็นต้องหิ้วกับหาบมาแล้วพี่น้อง นี่มาหดต้นไม้นะครับ นี่ต้นยางนากำลังปลูกไม้ก็มี ก็ปลูกเสริมเติมแต่งไปนะครับทุกๆปีครับพี่น้อง นี่เลาะๆนี่ก็สิเป็นต้นยางนานะครับรอดหลายต้นพี่น้อง ต้นท่วมหัวแล้วนะครับ การปลูกของลุงจักนี่ก็ บ่ได้ จำกัดดอกครับว่างหมองใดก็ปลูกหมองหันเลยพี่น้อง นี่เฮาก็สิเห็นว่ามี ยางนานะครับนี่ยางนาแล้วก็ พะยุงพี่น้องพะยุง พะยุงประดูป่านี่หมองนี้ก็สิเป็นประดูป่า นี่ต้นนี้เพิ่นก็เริ่มแทงยอดขึ้นแล้วนะครับ นี่ เพิ่นผลัดใบพี่น้องผลัดใบแล้วก็กำลังแทงยอดนะครับ นี่ครับยางหน้า ยางหน้ามองนี้ก็ สิคู่กันเลยครับนี่พี่น้องสองต้นนี่ นี่เฮาก็สิเห็นลักษณะการปลูกนะครับ คือบ่ได้จำกัดว่าระยะห่างระยะทีนะครับ อันนี้ก็สิเป็น ประดูป่าพี่น้อง แล้วก็พะยูงนี่ครับพะยูงยางนานะครับ นี่สลับกันไปเลยครับพี่น้อง นี่ ไม้แดงเด้อพี่น้องไม้แดงนี่ก็ทนแล้งนะครับ นี่ลุงจักรสิพามาเบิ่งไม้แดง ไม้แดงนี่ปลูกไว้ตั้งแต่ปีหกสองเด้อพี่น้องนี่ ต้นเคียงหัวเข่านี่ครับต้นนี่ <laughs> เพิ่นตายไปหลายรอบแล้วครับนี่เพิ่นก็แตกยอดแท่งขึ้นมาใหม่นะครับพอได้ฝน ทนแล้งอีหลีครับ นี่ครับไม้แดงของเฮา ต้นนี้ก็งามครับพี่น้อง นี่อีกต้นหนึ่ง มีหลายต้นอยู่ครับนี่ไม้แดง นี่ต้นนี้ก็ ท่วมหัวแล้วครับพี่น้องพุ่น งามอีหลีครับ ลุงจักรก็พยายามสิปลูกให้หลากหลายนะครับ นี่เบิงมะค่าโมงพี่น้อง มะค่าโมงเจอแรง มองนี่แป้นเอือเติดเลยนะครับ น่าสีบรอดนะครับ มีต้นรอดอยู่พี่น้องนี่ <laughs> นี่มาเบิงต้นนี้นะครับ นี่มะค่าโมง นี่เพิ่นก็รอดรอดอยู่พี่น้องเขียวๆนะครับ นี่ มองนี้เขาปลูกไปประมาณสี่ร้อยต้นพี่น้องนี่ จักเพิ่นสิรอดเท่าใดนะครับ เนื่องจากว่าฝนกับบ่มาเลยครับฝนถิ่มช่วง นี่เขาก็สิเห็นเหลือแต่ต้นพี่น้องนี่ เหลือแต่ต้น ใบกับบ่มี นี่ยางหน้าก็เริ่มเริ่มเหลืองแล้วครับแถวแถวโซนนี่ นี่มองเขาปลูกไม้นะครับ มองนี่ก็ปลูกไม้ปีที่แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าไม้แดงครับพี่น้องนี่พื้นที่แห้งๆนี่ ไม้แดงนี่เพิ่นงามมิหลีครับนี่แท่งยอดขึ้นมาพุ่น สุดยอดเลยครับ นี่ไม้แดง นี่แหละครับพี่น้อง หน้าแล้งก็ระวังเรื่องฟืนไฟอีกครับพี่น้อง ไฟไหม้ล่ามมากอะระวังยากนะครับต้องต้องเฝ้าระวังให้ดีนะครับ ปีที่แล้วก็ล่ามเข้ามานะครับ ปีนี้ก็ดับได้ท่านพี่น้อง ดับไว้ท่านผุ่นมันล่ามมาแต่แต่ทางผุ่น <laughs> นี่ครับต้นพะยุงพี่น้องต้นพะยุง นี่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ประมาณสี่เมตรได้แล้วพี่น้องนี่ พุ่นสูงอาลาดเลยครับ เป็นพุ่มขึ้น นี่ครับเห็นบ่ เทียบให้เบิ้งนะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง งามอีหลีต้นพะยุงนะครับ รอดมาได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวปีนี้เฮาก็สิหามาปลูกอีกนะครับ กล้าไม้ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ค่อยๆปลูกเสริมเติมแต่งไปล่ะครับ นี่ครับบริเวณทั่วๆไป ฝนก็ทิมช่วงหลายพี่น้องบ่มาจักเทือนะครับ มากับพ่อฮะฮะสวยๆไปพี่น้อง นี่ครับลุงจักรสิพามาเบิง ต้นต้นนนทรีป่าพี่น้องต้นนนทรีป่า ก็เป็นไม้ ชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าปลูกไว้ในแนวเขตนี่ก็สิดีพี่น้อง นี่ลุงจักรก็ปลูกไว้แนวเขต นี่ครับต้นนนทรีป่า อันนี้ทนแรงบักคักเลยครับนี่นนทรีป่านี่ ปุ่น เป็นแถวเลยครับมองนี้นี่ ตายไปก็หลายรอบนะครับ สามปีมานี่ก็ตายไปนะครับ บัดนี้ปีที่แล้วพี่น้องไฟไหม้ ไฟไหม้นี่โกลนเหมือดเลยครับเหลือแต่ต้น เหลือแต่ต้นนะครับนี่ บัดนี้ปีที่แล้วนี่ ได้น้ำดีนะครับได้น้ำดีฝนตกดีเพิ่นแตกเป็นพุ่มขึ้นมาเลยครับนี่ นี่ครับนนทรีป่า นนทรีป่า ปุ่นงามอีหลีพี่น้อง นี่ครับท่วมหัวแล้วลังต้นนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงตะเคียนทองนะครับ ตะเคียนทองนี่ก็ เป็นไม้ที่ทนแรงคือกันครับพี่น้อง นี่ครับตะเคียนทองพี่น้องนี่ตะเคียนทอง เพิ่นก็แท่งยอดแท่งยอดขึ้นได้ ต้นตะเคียนทองต้นนี้ครับไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้เหลือแต่ตอเลยครับตัวนี้ บัดนี้พอได้น้ำฝนนะครับเพิ่นก็เริ่มเริ่มแตกขึ้นแล้วพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ทนแรงอีกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ตะเคียนทอง ก็เหมาะสำหรับพื้นที่แห้งแล้งนะครับ นี่เขาก็สิเห็นว่าต้นพะยุงต้น ประดู่นี่โอ้คักอีหลีพี่น้อง นี่ครับต้นตะเคียนทองอีกต้นหนึ่ง นี่พี่น้องเพิ่น แตกยอดได้ดีมากเลยนะครับ แบบนี้ถือว่ารอดแล้วนะครับพี่น้อง ต้นตะเคียนทองก็มีหลายต้นอยู่ครับอยู่หมองสวนป่าลุงจักที่เพิ่นรอดมาได้นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งต้นนี้ท่วมหัวแล้วครับพี่น้องนี่ ผลงามอีหลี นี่แหละครับถ้าเพิ่นรอดมาได้ก็ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ทนแรงดีนะครับตะเคียนทอง นาปลูกครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ที่สิปลูกไว้นะครับแต่ว่าบ่มีระบบน้ำนะครับ ลุงจักแนะนำนะครับให้เป็นไม้ ไม้พะยูงดีกว่าพี่น้อง ไม้พะยูงไม้ประดู่ป่าเด้อครับทนแรงแล้วก็เนื้อไม้งามพี่น้อง โดยเฉพาะประดู่ป่านี่ช่วงนี้ราคาดีนะครับ เป็นไม้ที่เนื้องามราคาสูง นะครับก็ไล่ๆกับพะยูงนะครับ นี่มองนี่ขึ้นแข่งกันเลยพี่น้อง นี่ต้นพะยุง ประดูป่านี่เขาปลูกที่หลังนะครับ ปลูกที่หลังต้นพะยุง เนี่ยต้นนี้พี่น้องนี่ต้นนี้ เห็นบ่ครับ ลำต้นเพิ่นสียาวอาลาดขึ้นเลยครับพุ่น แข่งกับต้นพะยุงนะครับ เขาปลูกใกล้ๆกันนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องว่าเพิ่นสิบ่โตนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ยืดยืดแข่งกันเองนะครับ นี่จังเฮาสิเห็น ชัดเจนนะครับ ส่วนโซนทางนี้นะครับ พี่น้อง กะสิเหลียวแทบบ่เห็นต้นไม้เลยครับ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เฮาปลูกใหม่นะครับ เป็นมะค่าโมงพี่น้อง เพิ่นพัดใบแล้วก็ เจอแรงครับบัดนี้หายหินเลย <laughs> น่าสิรอดอยู่บ่กี่ต้นดอกครับ นี่จังต้นนี้พี่น้องนี่ นี่ต้นนี้ เบิ่งครับความแห้งแล้งนี่ นี่ขี้ดินทรายง่ายง่องเลยพี่น้อง นี่แต่ว่าเพิ่นก็แท่งยอดได้นะครับ นี่ นี่แท่งยอดได้ ก็ภาวนานะครับ ขอให้ฝนมาเร็วๆครับ พี่น้อง มะค่าโมงเฮาก็ปลูกไปสี่ร้อยกว่าต้น รอดจากหาต้นสิบต้นนี่ก็ถือว่า ภูมิใจแล้วพี่น้องดีใจหลายแล้วนะครับ <laughs> นี่แหละครับปลูกต้นไม้ฝากเทวดาดูแลนะครับ ความคาดหวังก็ ก็มีอยู่พี่น้อง ถ้าฝนดีปีใดฝนดีนะครับ พื้นที่ บ่แรงปานไหนนะครับ นี่ไม้สะเดาพี่น้องนี่ไม้สะเดาเห็นเนาะ ต้นสะเดานี่ก็ ทนแรงคือกันนะครับนี่ สามารถเกิดในพื้นที่แห้งแล้งได้ดี นี่ครับไม้สะเดา นี่ครับพี่น้องต้นตะเคียนทองอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้ย่างงามเลยครับนี่ ท่วมหัวแล้วนะครับ ต้นตะเคียนทอง พุ่นอาลาดได้สองเมตรแล้วครับพี่น้อง นี่ก็รอดมาได้นะครับ งามอีหลี ตะเคียนทองนี่ครับพี่น้องสะเดา สะเดาก็งามทนแรงได้ดีนะครับ เลาะๆโพ่นพี่น้องนี่มองนี่มองโพ่นเฮานี่ ก็สิมีไม้ ไม้ป่าขึ้นเองเป็นธรรมชาตินะครับนี่เฮาก็สิ ปล่อยไว้แบบนี้พี่น้องนี่ <laughs> จักไม้อีหยังนี่นี่บ่รู้จักชื่อเพิ่น นี่ครับลุงจักปล่อยไว้ให้เพิ่นเกิดน้ำโพ่น ปุ่นตอนนี้เพิ่นเพิ่นพัดใบนะครับ นี่ครับพี่น้องต้นตะเคียนทองอีกต้นหนึ่งหมองโพ่นนี่ หมองโพ่นนี่แห้งแล้งยังคักเลยครับนี่ ตอนนี้นะจอบขุดนี่บ่เข่าเลยพี่น้องนี่ ขี้ดินแกนปิ้งปิ้งเลยครับ แต่ว่าต้นตะเคียนทองต้นนี้เพิ่นก็รอดมาได้ครับนี่ นี่แบบนี้ถือว่ารอดแล้วนะครับบ่ตายใบก็ยังเขียว รอฟ้าฝนมาเติมอีกจักน้อยก็ เพิ่นก็สิแท่งยอดขึ้นได้พี่น้อง ก็เป็นไม้ทนแรงอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ต้นยางนาของเฮาโซนนี้ก็มีหลายต้นอยู่พี่น้อง สู้กับความแห้งแล้งนะครับ สู้ๆกันไปครับพี่น้อง แค่เห็นซ้ำนี่ก็ชื่นใจแล้วนะครับสำหรับ คนที่ปลูกต้นไม้จังหมู่เฮานะครับพี่น้อง สุดท้ายนี่นะครับปัญหาที่เจอนะครับพี่น้องปัญหาที่เจอใน สวนป่าของเฮาหมองนี้นะครับ กะปัญหาพี่น้อง เพิ่นกะหาขุดแง่ <laughs> เพิ่นหาขุดแง่พี่น้องแล้วก็ ลางเทื่อเฮาก็บ่ได้มาดูแลนะครับ เพิ่นขุดขุดไปก็ถือหากต้นไม้ถือต้นไม้เฮาพี่น้องเพิ่นก็ บ่ถมบ่หยังให้นะครับ นี่พี่น้อง ห้อยขุดขุดแล้วก็บ่ถม แล้วก็อีกประการหนึ่ง ก็สิมีหมานะครับมีหมามาขวด มาขวดในสวนพี่น้อง มาขวดเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่า ต้นไม้อิหยังหม่องใด นะครับมีหูเพิ่นก็ขวดไปพี่น้อง นี่ครับมีแต่ห้อยห้อยขุดห้อยหมาขุดพี่น้อง นี่เพิ่นสงสัยเพิ่นขุดตามหูแง่นะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องไฟพี่น้องเรื่องไฟล่ามธงนะครับ จังปีที่แล้วก็ไหม้เข้ามา ไฟล่ามธง แล้วก็ปัญหาหลักสำคัญเลยพี่น้องก็คือความแห้งแล้งนะครับความแห้งแล้ง ลางเทื่อเฮาปลูกต้นไม้ เฮาสิหวัง เทวดาเจ้าที่ดูแลหวังฟ้าหวังฝนอย่างเดียวก็ก็บ่ได้นะครับพี่น้อง ถ้าเฮามีระบบน้ำก็สิดีมากๆนะครับ ถ้ามีระบบน้ำแล้วก็สิเฮ็ดให้บ่เสียเวลาพี่น้องแล้วก็ มันก็สิคุ้มค่ากว่านะครับ ถ้าเฮาบ่มีระบบน้ำเฮาก็ปลูกหน้าฝนเอาครับพี่น้อง แต่ก็เสี่ยงกับ ต้นไม้คือกันว่าสิรอดบ่รอดนะครับ ทางที่ดีนะครับควรสิมีระบบน้ำบ่ว่าสิเป็นการขุดสระเก็บกักน้ำไว้หดต้นไม้ หรือว่าเจาะบาดาลนะครับ แต่ว่าพื้นที่ของลุงจักรหม่องนี้เจาะบาดาลบ่ได้พี่น้อง เจาะลงไปนี่มีแต่น้ำเค็มนะครับ เจอแต่น้ำเค็มยิ่งลึกยิ่งเค็มพี่น้อง ก็เลยต้องอาศัยฟ้าฝนอย่างเดียวนะครับ ก็นำมาฝากพี่ฝากน้องให้รับชมเบิงนะครับ สำหรับผู้ที่สิปลูกป่านะครับ เอาก็โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ลุงจักรพายาวขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ